สิบสอง คาถาชินบัญชร ชยานะ ชยานากตาพุทธาเชตวามลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกา สัพเพปทิติตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปทิฏฐิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปทิฏฐิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัทขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก โกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสปิตามุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโก โซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชัยตานาราเตติลกามะมะ เซซาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมารกัง คันธโมระปริตัญจะอานานาภิยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันทิตา ชินานาวารสัญยุตาสัปตัปปากาลสังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัตนำตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชละเล ชินะปัชละมัชมันหิวิหารันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลติ สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมณิ พะนิมะมิตาสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตโมลสเสนามารัง นาททานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมัพพิยุชนิตะทัพพลันติง โคลัมปนาลับวะกะมะขมะพัทธยัคขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวกิจักมะกะมะสนีวสุธานุลันตัง เมตตัมสุ เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัก ขัดขมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปังทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิคังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานากัตถมุทลัง อิวังคัพพินียา จินจายะ ทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมพิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายัง มติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมะปะยันโต อิทธิปูปะอิทธิ อิทธทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมิงวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเนนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกวิธิธานิจุปัทวานิโมคัง สุทะโมคังสุขังอธิคะเมยะนโลสพันโต มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณิตัง ปุเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกายังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหติชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปัทวีโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัป อัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุกโตสุมุหุตโตจะสุยิ ทังสุ ธัมมาจาริสุปัทขินางกายกัมมังวาจากัมมังปัทขินัง ปัทขินังมโนกัมมังปณนิทีเตปัทขินา ปัทขินานิกัตตวานะระพันตัตเทปัทขิเนภวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธา สัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพะมะคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปทะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกะเล กะโลนะเตทะวิหารมันดะเล เทลาจะมัชชานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัพภวทา เสสะ สังเสทชาตาอัทโวปปาสิกา นิจยานิกังธัมมวลังปากินจะเต สัพเพปิทุกขสะกะโลตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะขิตายะจะ อัมเหระคะตุสัมสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมมาปุเยยนามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเตตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตถชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมมเนนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาภยปัตตาจานิพพยา โสกัปปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีสังลักขันตุสัพพทา ภาวนามิ พิตาละโหนตุคัจฉันตุทิวาตคาตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโสนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ